สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนก็จะมา โชว์นะคะ การลบรอยกระตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรอยกระนะคะ คือเจนไม่แน่ใจว่ามันเกิดมาตั้งแต่ตอนไหนนะคะ แต่ว่าเจนรู้สึกว่าเจนมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเจนสังเกตเห็นรอยเนี้ยตั้งแต่ม.3 นะคะเจนเป็นตั้งแต่ม.3 เนาะซึ่งเจนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะอยู่ดีมันก็เป็นดวงกลมๆขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยวันนี้นะคะเจนก็เลยจะมาเขาเรียกว่าเหมือน burn ออกอะค่ะ คือเดี๋ยวจะสะกิดออกนะคะ อันนี้จะเป็นยาชานะคะ ยาชาตัวนี้นะคะ เป็นยาชาเปิดผิวนะคะ ตรงที่มีรอยกระรอยดำอย่างเงี้ย เจนไม่รู้ว่ามันจะออกไหมนะ แต่ว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ เจนได้ไปซื้อสีนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ ซึ่งเจนว่ามันน่าจะช่วยในการผลัดสีตรงนี้ค่ะ ให้แบบจางลงได้นะคะ ด้วยเทคนิคของเจนนะคะ ก็ เจนจะใช้เทคนิคพิเศษนะคะ ก็คือเทคนิคการสะกิดผิวนะคะ ชั้นบนให้หลุดออกนะคะ แต่ว่าจะตื้นมากๆนะคะ แล้วก็จะใช้สีนะคะในการช่วยให้แบบสีเหมือนปรับสภาพผิวอะค่ะ เหมือนปรับสีให้มันค่อยๆแบบสว่างขึ้นด้วยนะคะ ก็ใช้2เทคนิคผสมกันนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าหน้าเจนนะคะ เจนก็ใช้เป็นวิธีนั้นนะคะ ในการสะกิดไฝออกนะคะ ซึ่งไฝนะคะ น่าจะลึกกว่าไอ้รอยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เจนจะแรปไว้ก่อนนะคะ อันนี้เจนจะแรปไว้ประมาณ 20 นาทีเลยเนาะ เพราะว่าเจนก็กลัวเจ็บเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตรงผิวตรงนี้เจนรู้สึกว่ามันเจ็บง่ายอะเจนรู้สึกว่าผิวตรงนี้มันบาง เป็นผิวที่บางนะคะ เซนซิทีฟมากเลยตรงนี้ หน้าเจนยังหนากว่าอีกเจนรู้สึกนะ ไม่รู้สิแบบ คนเราเนาะเราขัดเราไปสปาหน้าเราไปฉีดโบท็อกซ์ทำเลเซอร์อะไรเงี้ยอยู่แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าหน้าเราอ่ะมันมีความทนมากกว่า แต่ไอ้รอยบริเวณคอบริเวณหน้าอกตรงเนี้ยค่ะ เจนรู้สึกว่ามันน่าจะบางเนาะ แต่เจนก็ไม่รู้นะว่า มันบางกว่าหน้าหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเวลา เจนจับหรือเจนรู้สึกได้อะค่ะ ของเจนเองว่าผิวตรงบริเวณเนี้ยมันบางมากๆนะคะ มันเจ็บมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้เจนก็จะทายาชาไว้ก่อน ประมาณ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันเลยเนาะ เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องที่เจนเอาไว้ฝึกมือนะคะ ตอนช่วงที่เจนแบบเรียนทำคิ้วตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่ 7 ปีที่แล้ว ซึ่งเจนก็ซื้อมาไว้ฝึกมือตลอดเลยนะคะเจนจะใช้ช่วงเวลาว่างที่ว่างนะคะ ฝึกมือตลอดเลยนะคะ เทคนิคอะไรใหม่ๆ เทคนิคอะไรดีๆอย่างเงี้ยค่ะ เจนก็จะมา เหมือนลองทำกับตัวเองดูนะคะ ว่ามันจะเห็นผลยังไงนะคะ อย่างคิ้วเจนเนี่ยค่ะ เจนก็ทำเองเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเจนก็จะทำปากเองด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะทำแก้มด้วยลองดูเนาะเพราะว่ายังไม่เคยทำแก้มเลยแต่ก็เหมือน ที่อื่นนะคะ มันก็มีนะแบบทำแก้มอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังไม่กล้าทำเพราะว่าเราก็กลัวในเรื่องของผลข้างเคียงอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเจนก็ยังไม่เคยทำไปศึกษาให้ลึกซึ้งให้ละเอียดกว่านี้ก่อนนะคะ ให้เจนได้แบบรู้ละเอียดมากกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจนก็ค่อยแบบมาลงมือทำกับแก้มนะคะ ค่ะ แต่จุดที่บางที่สุดนะคะ ก็คือตานี่เจ็บที่สุดเลย แต่ตาเจนก็เคยทำมาแล้ว มันก็ทนได้ ตรงนี้ก็คงไม่ได้เจ็บมาก อยู่ตรงนี้เราไม่เคยทำไง เราไม่เคยมีใครทำ เราก็เลยเหมือนรู้สึกว่ามันน่าจะเจ็บหรือเปล่า หรืออันตรายหรือเปล่า แต่ไม่รู้นะ แต่เจนคิดว่ามันก็น่าจะทำได้แหละ เพราะมันเป็นแค่ผลัดเซลล์ผิวเนาะ ตอนนี้ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ แล้วเจนก็จะทำการ โอเค แล้วเจนก็จะทำการ สะกิดนะคะ สะกิดก่อนนะคะ ใส่เข็มก่อนนะคะ ใส่เข็มแล้วนะคะ แล้วก็ เราก็จะปรับเข็ม ปรับแค่แบบประมาณ 1 มิลแค่นั้นนะคะ 1 มิลแค่นั้น โอเค 1 มิลเนาะ โอเค ระหว่างที่เราสะกิดนะคะ เราก็ต้องมีเลือดออกหรือว่าเผื่อแบบสีหรือว่า ผิวหนังชั้นกำพร้าของเรานะคะ เผื่อมันจะหลุดนะคะ ต้องมีสำลีเปียกนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้แบบเช็ดนะคะ เวลาขณะทำเนาะ เพื่อจะได้ไม่เลอะนะคะ เพราะว่าเนี่ยบางทีเราทำเราต้องใช้สีด้วยเนาะ รอบแรกมันก็จะรู้สึก นิดนึงเนาะ เวลาสะกิดเราต้องตึงผิวด้วยนะคะ คือเราต้องตึงผิวด้วยเนาะ มันจะได้แบบออกนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเปิดผิวก่อนนะคะ แล้วก็สะกิดเปิดผิวให้ทั่วก่อนเนาะ แล้วเราก็ทายาชานะคะ ก็ทายาชา โอเคเราก็ทายาชา เสร็จแล้วเราก็แรปอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อที่จะให้ยาชาซึมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เจนลงไปมันก็เจ็บเนาะ เจ็บเหมือนกันนะคะ เพราะว่าผิวบางเนาะแต่มันไม่ได้แบบเจ็บมากนะมันเหมือนเราเกาผิวแรงๆอะค่ะ แต่เข็มที่เราทำอะคือ น้ำหนักมือแล้วก็ความเสถียรของเข็มอะค่ะ ของเครื่องเนาะมันก็ไม่ได้แบบรุนแรงนะแต่แค่แบบ ผิวมันบางก็จะเจ็บนิดนึงเจนจะค่อยๆทำเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟอะค่ะผิวบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะบางแล้วก็รู้สึกง่ายเนาะเจนก็จะแค่แบบสะกิดอาจจะทำบ่อยบ่อยหน่อยนะคะก็ดีกว่าแบบเราทำทีเดียวแล้วแบบผิวเสียอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มเนาะเดี๋ยวเจนแล้วมันเป็นการทำแบบครั้งแรกด้วยนะคะซึ่งยังไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้เนาะเจนก็ยังไม่เคยทำด้วยนะคะแต่เจนก็อยากจะลองแล้วอีกอย่างมันก็รบกวนใจเจนมากเลยตรงเนี้ยเวลาเราใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเห็นจุดดำๆตรงเนี้ยตลอดเลยซึ่งแบบเป็นอะไรที่กวนใจมากเป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญ แล้วมันเป็นจุดแบบเด่นมากอะเดี๋ยวคอยดูนะคะว่ามันจะหายไหมนะคะเจนคิดว่าครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะน่าจะไม่หมดค่ะน่าจะย้ำอีกสักรอบนึงหรือ2รอบนะคะน่าจะหมดแต่อาจจะหมดก็ได้นะเพราะว่ามันก็แบบ มันไม่น่าจะลึกอะเจนว่านะขนาดไฝยังหมดเลยไฝเจนทำแค่2รอบนะคะ2รอบหมดเลย เพราะว่า เมื่อก่อนนะไฝเต็มหน้าเลยอยากให้เห็นมากๆเลยแต่จริงๆอาจจะมีคลิปนะที่แบบตอน ไฝเจนชัดอะคือแบบมันจะเม็ดดำๆแบบชัดมากเห็นชัดมากเลยค่ะเดี๋ยวเจนจะหามาให้ดูเนาะว่าเมื่อก่อนนะหน้าเจนเป็นไฝแบบเต็มเลยชัดมากๆแต่ตอนนี้คือไม่มีแล้วเพราะว่าเจนสะกิดออกเนาะ โอเคอันนี้ก็จะแรปแค่แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวให้มันแบบหายแดงนิดนึงก่อนแล้วเราก็ทำต่อได้เลยนะไม่เจ็บแล้วเมื่อกี้มันแสบๆโอเคอ่ะเจนก็จะเริ่มต่อได้เลยเนาะ รอบนี้เจนจะใช้สีนะคะใช้สี เนี่ยค่ะ จะเป็นสี สีเนื้อนะคะเจนก็จะ ทำไปเลย โอ้รอบนี้คือไม่เจ็บเลยชิลมากค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ได้ทายาชาตัวที่2ไปแล้วซึ่งมันชามากๆยาชาเขาดีจริงๆเลย ไม่เจ็บเลย ก็จะวนเลยค่ะ เห็นกันไหมนะ เพราะเวลาเจนทำอ่ะเจนก้มไงเจนก้มเจนก็จะไม่รู้ว่ากล้องมันชัดแค่ไหนเนาะ เราก็ไม่มีเลื่อนเลยเห็นไหมคือไม่มีเลื่อนเลยนะคะแค่สี ที่เราแบบ ลงไปที่ผิว ชั้นบนเท่านั้นนะคะชั้นบนเท่านั้น แต่มันจะลำบากตอนที่เราอาบน้ำไง คือมันห้ามโดนน้ำนะคะ เวลาเราทำอะไรที่ผิวเราอะ เวลาเราทำอะไรที่ผิวเราที่ทำให้มันเกิดการแบบเปิดผิวระคายเคืองผิวอะไรเงี้ย เรา ทางที่ดีอะห้ามโดนน้ำนะคะ ห้ามไม่ให้โดนน้ำเลย แต่ว่ามันก็เลี่ยงไม่ได้นะคะ เราก็มีวิธีนะคะ ที่จะทำยังไงให้น้ำไม่โดนเนาะ เราก็ติดพลาสเตอร์ก็ได้ พลาสเตอร์ที่มันเหนียวๆอะค่ะ ที่เป็นสีเนื้อติดทับไปเลย แล้วก็เวลาอาบน้ำเสร็จเราก็แกะออกเนาะ น้ำหนักมือเราคือเรารู้น้ำหนักมือตัวเองไง มีสีมันจะมีสีที่อ่อนกว่านี้นะคะ มันจะเป็นสีที่สว่างกว่านี้ที่เอาไว้แบบ ลบรอยสักลบรอยจุดด่างดำอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีสีอีกสีหนึ่งที่มันสว่างสว่างซึ่งเดี๋ยวเราใช้สีที่เข้มไปก่อน เพราะว่า ผิวตรงนี้มันค่อนข้างที่จะชัด ค่อนข้างที่จะเข้มเนาะ เจนก็จะใช้สีเข้มให้มันเหมือนกลืนๆกันก่อนนะคะ ให้สีมันกลืนกับผิวเราก่อน บริเวณนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆปรับนะคะ พอมันเริ่มแบบหลุดเป็นสะเก็ดจางไปอย่างเงี้ย แล้วเราให้ผิวเราแบบแข็งแรงขึ้นมาสัก3 อาทิตย์เงี้ยค่ะ แล้วเราก็มาสะกิดใหม่อีกรอบนึง ยาชาก็มีหลายประเภทนะคะ ถ้าเราจะใช้จริงๆเราไปซื้อได้แบบตามท้องตลาดทั่วไปตามร้านขายยาตามคลินิกต่างๆ ร้านขาย อุปกรณ์การแพทย์อะไรต่างๆนะ มีขายหมดเลยนะคะ เราอยากได้แบบไหนเราก็เลือกได้เลยเนาะ มีแบบ เยอะมากนะคะยาชา แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าต้องใช้ยาชาตัวไหน ยาชาตัวไหนใช้ดีอะไรเงี้ย แบบทักมาถามเจนได้เลยนะ เดี๋ยวเจนแนะนำให้นะคะ พอก่อน ปิด คือวันนี้เจนใส่เสื้อสีขาวไง แล้วก็เดี๋ยวเจนจะไปธุระนะคะ ก็เลยต้องแปะไว้ก่อนนะ พรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องปิดแล้วนะ เราก็คือปล่อย จริงๆเราปล่อยเลยนะ แต่คือเราใส่เสื้อขาวไง แล้วเราเลือดมันอาจจะซิบด้วย แล้วก็ เราต้องไปทำธุระ เราไม่ได้แบบ อยู่เฉยๆ อุ้ยอุ้ยเลือดตรงนี้เยอะไหมเนี่ย เออ ใช่เพื่อนๆ คือ บริเวณเนี้ยเลือดเยอะ เจนเพิ่งทำนะ เจนเพิ่งรู้ว่าบริเวณเนี้ยเลือดเยอะ แต่ตอนทำไม่มีเลือดนะ แต่ตอนเสร็จอะ เออ เจนเริ่มเห็นว่ามันแบบซิบๆอะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับการสะกิดรอยดำที่ผิวนะคะ ครั้งแรกของเจนนะคะ ที่เจนลองสะกิดที่บริเวณผิวร่างกายของเรานะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เจนทำแบบนี้เนาะ ปกติแล้วเจนก็จะทำแค่คิ้วตาปากแล้วก็หน้านะคะ ตอนนี้ก็เจนเริ่มมาทำที่ตัวดูนะคะ ว่ามันจะเห็นผลเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวครบ 3 อาทิตย์นะคะ จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ว่าผลนะคะเป็นยังไงบ้าง มันจะจางลงไหมหรือว่ามันจะหายไปหมดไหมหรือว่ายังไงนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเจนขอตัดให้เป็นคลิปนี้คลิปแรกก่อนนะคะตอนหลุดลอกนะคะ แล้วก็ช่วงก่อนหลุดลอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจนจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เจนก็ขอตัดเป็นคลิปนี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ อีก 3 อาทิตย์เจอกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ ที่ช่องเจนนี่หวังจินจอกเท่านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย